คำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสําหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องของพระมหาสีมาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทสําหรับพระมหาสีนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นพระกรรมฐานกลางจริงๆตามที่เด็กกล่าวมาแล้ว <c oughs> ว่าพระมีหันสี่ย่อมเป็นกำลังของฌานเป็นอาหารของศีลเป็นอาหารของฌานและเป็นอาหารของวิปัสสนาญาณ <c oughs> ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระมีหันสี่เป็นกรรมฐานเย็น คือต้นเหตุของกรรมฐานทุกพรมิหารสี่ก็คือหนึ่งความรักเมื่อเรามีความรักที่ไหนแต่คนต่างคนต่างรักกันใจก็เย็นเรื่องข้อที่สองพรมิหารสี่ที่เรียกกันว่ามุทุตต้กรุณามีความสงสาร ถ้าทุกคนต่างคนต่างก็มีความสงสารเกิียดกูลซึ่งกันและกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันก็เป็นอารมณ์เย็นความเร่าร้อนมันก็ไม่มีเลการีสามุตุตาพรมิหารสี่มีปัใจจัยให้เกิดความไม่ไม่อิจฉานิเสยาซึ่งกันและกันมีการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีใจดีคือยินดีในบุคคลอื่นได้ดีเมื่อเห็นใครเขาได้ดีแล้วแล้วก็ยินดีด้วยดีใจด้วยร้อมรับอความดีของผู้ที่ทรงความดีแล้วมาปฏิบัติเพื่อผลใองความดีของตนอันนี้ประการหนึ่งเป็นปัจจัยให้มีความเยือกเย็น นั่นก็ประการที่สี่ก็มีหันสีมีอุเบกขาคำว่าอุเบกขาในที่นี้แบ่งเป็นหลายชั้นไปขอพูดสั้สนๆไ่ก่อนนั่นก็คือมีอาการวางเฉยต่อรมที่เข้ามากระทบใจหมายความว่าใครเขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเราก็เฉยจิตสบาย ใครเขาเยชมเขาเยสรรเสริญแล้วก็เฉยไม่รู้สึกคําว่าไม่รู้สึกลอยไปตามคํคําว่าอถ้อยคํเขาบุคคลนั้นจิตใจมีความเป็นปกติไม่ขึ้นไม่ลงไม่วันไหวอย่างนี้มันก็เป็นอาการของความสุข <c oughs> รวมความว่าพรหมวิหารสี่นี้เป็นอารมณ์เป็นปัจจัยให้เกิดความสุข นี่การบำเพ็ญบุญในพระพุทธศาสนาเราทำกันเพื่อความสุขคือสุขทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็สุขเมื่อตายไปแล้วเมื่อเรามีชีวิตอยู่เรามีความสุขตายไปเกิดที่ไหนก็ตามมันก็มีความสุขดังนั้นพรม,มีหารสี่นี้จึงชื่อว่าเป็นอาหารใหญ่สำหรับใจ ในได้ของความดีคนที่มีพรหมิหารสี่สมบูรณ์ย่อมมีศีลบริสุทธิ์คนที่มีพรหมิหารสี่สมบูรณ์ต้องย่อมมีฌานสมาบัติตั้งมัน่นคนที่มีพรหมิหารสี่สมบูรณ์เพราะใส่ใจเยือกเย็นปัญญาก็เกิดเมื่อพูดเพียงเท่านี้หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีกําลังใจใช้ปัญญาก็จะได้ทราบชัดว่าพรมิหารสีน่นี้เป็นพื้นฐานแห่งความเป็นพระอาิยเจ้าแน่นอนแต่ว่าก่อนที่จะพูดอะไรอย่างอื่นก็ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ก่อนว่าการเจริญสมาธิคำว่าสมาธิก็คือการตั้งใจ จงตั้งใจไว้ในเขตเครื่องความเป็นพระอริยเจ้าอย่าตั้งใจส่งเดชมันจะเสียเวลาขาดทนเปล่าการตั้งใจไว้ในเขตความเป็นพระอริยเจ้าก็คือหนึ่งคิดไว้เสมอว่าชีวิตของเราจะต้องตาย ถ้าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีเวลาวันเวลาแน่นอนคนเกิดก่อนตายที่หลังคนที่หลังก็ถมไป <c oughs> คนเขาเกิดพร้อมเราก็ตายก่อนเราก็ถมไปจงคิดว่าความตายจะมีแต่เราในวันนี้แล้วก็พยายามสั่งสมความดีนั่นคือ ใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าความดีของพระธรรมความดีของพระอริยสงฆ์พิจารณาดูว่าควรเคารพนับถือไหมแล้วก็ต่อไปตั้งใจทรงสินห้าให้บริสุทธิ์สำหรับสินห้านี่เป็นสินของพระโสดาบ,บันกับสกิทาคามี สำหรับพระเนนต้องทรงศีลตามฐานะของตนให้บริสุทธิ์แล้วก็มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์จุดที่เราจะรู้ว่าเราเป็นพระโสดาบันหรือไม่ก็อยู่ที่กำลังใจทรงศีลหรือเปล่าถ้าศีลห้าของเราไม่บกพร่องใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ท่านเป็นพระโสดาบัน นี่การทรงสมาธิจิตนี่จะต้องทรงไว้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าไปนั่งภาวนาว่าพุทโธธรรมโอสังโฆอิติวิโสพรกวาทรงเด็ดอย่างนั้นน่ะเป็นของดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าดีไม่มากหมายความว่าดีอย่างนั้นเราก็จะต้องเวียนไห้ตายเกิดในวัตฏะไม่มีที่สิ้นสุด จงอาจิตจับจุดที่เราจะเกาะเข้าถึงพรนนิพานไว้อันดับแรกอย่างน้อยที่สุดในชีวิตนี้ก็ควรจะได้ประโสดาบันถ้าจิตใจขบันดาท่านหลายคิดว่าการทรงความเป็นประโสดาบันตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อปีนี้มีอยู่ในกำลังใจของท่านหลังจากนั้นก็ก้าวไปจับจุดอรหันต์เลย คือมีกำลังใจคิดว่าเราจะตัดกรรมฉันทะความพอใจในเพศ้วยอาสุปกรรมฐานกับกายคตานุสติเราจะตัดความโกรธในอำนาจ่รมมวิหารเราจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคือร่างกายของเราร่างกายของชาวบ,บ้านแลววะวัตถุธาตุต่า,างๆ ว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อยังทรงชีวิตอยู่เราต้องหาเราต้องใช้ตายไปแล้วก็เลิกกันไม่ต้องการอะไรกับมันขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจไว้อย่างนี้จึงจะสมกับเจตนาที่องค์สมเด็จพระชินสีบรมศา์เสดาสัมมาัสพุทธเจ้าทรง ตั้งใจบำเพ็ญบารมีมาเพื่อสอนเราต้องใช้เวลาทั้งเสียสงไขกับแสงกลับสำหรับตอนนี้ไปก็จะได้พูดถึงพรหมวิหารสี่ความจริงสิ่งนี้เป็นของไม่ยากพรหมวิหารสี่หรือว่าอะไรก็ตามความจริงจิตของเราไม่คบกับความเลวมามาก ที่ว่าคบกับความเร็วมามากแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะคบแต่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวเราเกิดกันมานับชาติไม่ทนถ้าจะใช้เวลาเป็นอสงไขยกับมันก็นับอสงไขยกับไม่ได้แน่นอนแต่ว่าเวลานี้การเกิดการตายเราผ่านมาแล้วทุนระยะ มันไม่มีการสิ้นสุดเกิดเป็นมนุษย์มันก็เป็นทุกข์เกิดเป็นเป็นสัตว์ในใบายภูมิมันก็เป็นทุกข์เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ยังมีอารมณ์ไม่หมดทุกข์เพราะว่าถ้าสิ้นบุญมนสนามบารมีก็จะต้องกลับมาเกิดเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปลตออสุรกายสัตว์ในานวนไปเวียนมาอย่างนี้มันก็มีอาการหมดทุกข์ นี่เราทุกข์กันมาหาที่สุดไม่ได้แล้วเวลานี้มาพบศาสนาขององค์สมเด็จพระบพีแก้วทรงชี้ทางให้เราหมดทุกข์คือก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานแล้วก็เริ่มต้นอย่าลืมยาทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเป็นการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัว แล้วก็อย่าลืมความตายอย่าลืมเคารพในคุณพระรไตรยัยอย่าลืมทรงศีลให้บริสุทธิ์อย่าลืมนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าระตายคราวนี้เราจะไปนิพพานใครเขาจะหาว่าเราบ้าเราบอเกาช่างการบ้าเพื่อแสวงหาความดีก็เป็นการสมควร ถ้าบ้าพเพื่อแสวงหาความชั่วไม่ควรบ้าถ้าจะบ้าพรนิพพานเนพยายามบ้าให้มากมันจะได้มีความสุขท่น <c oughs> นี้ดินแดนแห่งพระนิพพานที่เราจะไปจุดสำคัญจุดใหญ่อยู่ที่พรหมวิหารสี่ต้องฝืนกันหน่อยนะสำหรับกำลังใจเพราะเราใจเรามันชั่วมานาน ชั่วเขาน้จกิเลสตัณหาอุวาทานและกุศลกรรมกิเลสคืออารมณ์วุ่นวายที่ไม่ตั้งอยู่ในความดีตัณหามีความทยานอยากแบบโง,โง่ๆอยากรักอยากขโมยเขาอยากฆ่าสัตว์ตชีวิตอยากแย่งคนรักอยากโกหกมดเทศอยากดื่มสุรามรัย แต่เกียร์แต่กายหาที่สุดมีได้ด้วยความโลภนี่มันอยากเลวตัณหาก็เลยตัณหามีความอยากเนี่ยตัณหามีกิเลสจะไม่ช่วยก็เลยอยากแบบนั้นอุป,ปาทานยึดมัน่นด้วยกำลังใจว่าทำอย่างนั้นเป็นของดีจึงเกิดการกระทำความชั่วขึ้นที่ก็เรียกว่าอากุศลกรรม ทำด้วยความไม่ฉลาดเราจึงมีความลำบากมาถึงวันนี้ตอนนี้ไปเราตัดทิ้งมาเสียเถอะอานาปานุสติกรมฐานพยายามส่งไว้ให้จิตอยู่ในขอบเขตที่เราต้องการมาพิจรารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมานนั่นก็คือไม่ตายความรัก ในพรหมมีหายข้อที่หนึ่งความจริงเป็นของง่ายนะแล้ว่าการแผ่เมตตาความรักเรามีความรู้สึกนึกคิดอยู่เสมอว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครในโลกนี้โลกนี้โลกหน้าโลกผีโลกเทวดาโลกนรกโลกสวรรค์โลกพร,รมเราไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมด คิดเสียว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆท,ที่เราทําความดีแต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความวรับรอนนั่นถือว่าเราใช้นี้กรรมเข้าไปชาตินี้เราไม่ได้ทําเขาชาติก่อนเราคงทําเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี่ก็ไปตามอัยาศิยใใครเขาจะด่าเราก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้นี่แล้วใครเขาจะดินทาาล้วก็ยิ้มเขาเขาจะแกล้งแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีแั่นนอกจะนั่นก็มีจิตน้อมในความเมตตา ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ทําไมจะิดโง่อย่างนี้ถ้าเขาด่าเราแล้วก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขและความทุกข์เราเป็นมิตรกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกันแต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกข์เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาจะต้องระแวงอันตรายที่เราจะทำกับเขานั่น,นแสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเองคนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทําอันตรายเขาแต่เขาคิดเขาคิดว่าคนเราเป็นคนที่เขาด่าไว้เขาว่าไว้เขานินทาไว้เขากั่งแกล้งไว้จะทําอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุขใจเรามีความรู้สึกยังไงเราไม่เกลียดเราถือว่าเขาเป็นทาสของความชั่ว ความชั่วเป็นนายของเขาคือกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมแทนที่เราจะเกลียดแล้วก็รักในด้านของกรุณาเมตตาคือความรักมีอยู่สงสายเขาว่าเขากับเราไปเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเขาเกลียดทุกข์รักสุขแต่ว่าทําไมเขายังทําเหตุถึงความทุกข์ เพราะว่าเขาเป็นคนโง่ถ้าดีไม่ดีเขาก็เป็นคนบ้าโบราณท่านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมานี่เราไม่ถือคนบ้าเราไม่ว่าคนเมาเราไม่โกรธเขาถึงแม้ว่าเขาจะโกรธเราก็ยังมีความเมตตาปราณีในเขาแต่ถ้าว่าจงระวัง ในขณะใดที่เราไม่สามารถจะสงเคราะห์ให้เขาเข้าใจในความดีได้ตอนนั้นเราต้องงดเว้นอย่าไปแนะนำอย่าไปสนเสริญอย่าไปให้การช่วยเหลือเพราะว่าอารมณ์ของเขาเศร้าหมองถ้าเราไปทำอย่างนั้นเขาจะคลั่งมากเขาจะหาว่าเราไปชดไปฉัน ตอนนี้ที่โอกาสที่เรายังช่วยเขาไม่ได้เราก็วางเฉยด้วยอำน่ายของอเงบิกขาใจเราก็เป็นสุขถ้าเขาด่ามาเขากล้่งมาใจเราไม่เราใจเราไม่โกรธเราก็คนอย่ภูมิใจว่าคุณธรรมสำคัญที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสินดาทรงให้กับเราเราทรงได้แล้ว นั่นคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารและก็อมเบกขาตัวความวางเฉยนี่ด้านของอารมณ์นี่สำหรับตัวกรุณานี่ก็เหมือนกันให้เมตตาความรักเรามีแต่กรุณานี่ถ้าดีไม่ดีมันก็เกินขอบเขต เราจะสงสารเราจะเกื้อกูนเขานี่ต้องดูให้เป็นการควรไม่ใช่เกินคนดีดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจินาสีบรมศาส,สันดาสม,มาสัมพุทธเจ้าตอนที่พระเทวทัตรับฟังคำสั่งสอนของพระองค์ พระองค์ก็ทรงให้การแนะนำสั่งสอนด้วยความเมตตาปราณีอย่างยิ่งต่อมาเมื่อพระเทวทัตเกิดความหยิ่งยโสคิดคดทรยศจะกบฏต่อพระองค์ตอนนี้พระพุทธเจ้าหยุดสอนเพราะว่าถ้าขืนสอนขืนสงเคราะห์พระเทวทัตก,ก็ไม่รับพระองค์ก็ทรงอมเบกขาวางเฉยไว้ นี่ตัวกรุณานี่ต้องวางใจให้มันเหมาะสมคือความสงสารมีอยู่แต่โอกาสไม่สมควนี่เราต้องเว้นข้อดีสามมุธุตาการไม่ฉาดิสยาเขาเป็นของดีอีกใจเราเป็นสุขเห็นใครเขาได้ดีก็ไปนั่งพิจรารณา ว่าฐานะเขาเสมอกับเราในขั้นเดิมมีความรู้เช่นเดียวกันมีร่างกายมีอาการ32เหมือนกัน